ลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่
สนับสนุนโดย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารค่ะวันนี้นะคะวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเช้า
วันพุธแล้วครับวันพุธแล้ว
วันพุธ <laughs> ไม่กำลังคำนวณอยู่
โอเคโอเคโอเค
<laughs> วันพุธแล้วค่ะ พุธที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ครับผมตลาดหุ้นไทยนะฮะเปิดตลาดมาวันนี้เนี่ยก็ปรับตัวร่วงลงไปนะครับลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดเมื่อวานนี้ภาพของการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเนี่ยคือบวกขึ้นมาได้ในช่วงเช้าๆแล้วก็ค่อยๆแผ่วลงไปนะครับดัชนีก็ลงมาใกล้เคียงกับ หนึ่งพันสามร้อย จุดประเด็นที่ยังคงกดดันอยู่ก็คือเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยแหละครับที่คุณทรัมป์ได้มีการประกาศตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะขึ้นภาษีนะครับทางฝั่งแคนาดาเม็กซิโกและก็จีน ต่อมาสถานการณ์ดูจะเบาลงเพราะว่าแคนาดากับเม็กซิโกประกาศว่ายอมที่จะเจรจาพูดคุยกับทางอเมริกาแล้วเนี่ยนะฮะขณะที่ทางฝั่งของจีนก็ทำให้สถานการณ์ดูเหมือนว่าจะคุกรุ่นขึ้นมาอีกหลังจากที่ประกาศขึ้นภาษีตอบโต้กับทางฝั่งของสหรัฐนะครับก็จะขึ้นภาษีบางรายการสำหรับบางรายการสินค้านะครับตั้งแต่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทางอเมริกาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะอุดรูรั่วเรื่องของการส่งสินค้าจีนเข้าไปยังสหรัฐเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีวิธีการก็คือมีการส่งพัสดุแบบย่อยๆไปนะครับมูลค่าเนี่ยไม่ได้เยอะแต่ทยอยส่งไปจำนวนมากนะครับหรือว่าคนจีนหรือว่าคนประเทศต่างๆที่เดินทางเข้าอเมริกาเนี่ยก็พกสินค้าในมูลค่าไม่เกินแปดร้อยเหรียญเข้าไปด้วยอันนี้อเมริกาก่อนหน้าไม่ได้มีการจัดเก็บภาษีนะครับแต่ตอนนี้คุณทรัมป์บอกว่ายกเลิกกติกาดังกล่าวคือพัสดุเนี่ยนะครับที่เข้าอเมริกาจะต้องถูกตรวจสอบว่ามีสินค้าอะไรที่พยายามลักลอบส่งเข้าไปหรือไม่อย่างไรหรือว่าคนที่เดินทางเข้าอเมริกาเนี่ยพกอะไรที่ตั้งใจจะเป็นการลักลอบส่งสินค้าโดยไม่เสียภาษีเข้าไปหรือไม่เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะมีการปรับกฎเกณฑ์กติกาให้เข้มงวดส่วนเรื่องของสงครามการค้านี่คงต้องติดตามนะฮะว่าจะกดดันบรรยากาศการลงทุนมากน้อยแค่ไหน ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเมื่อคืนก็มีข่าวเรื่องของ Alphabet หรือว่าบริษัทแม่ของ Google นะครับรายงานผลประกอบการออกมาน่าผิดหวัง ราคาหุ้นก็ร่วงลงไปเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวครับ
ส่วนบรรยากาศการซื้อขายในตลาดโซนเอเชียเช้าวันนี้ค่ะล่าสุดตลาดหุ้นจีนเปิดทำการแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้หรือว่าหังเซ็งค่ะในช่วงของการเปิดตลาดยังมีจังหวะของการยุบย่อแล้วก็ rebound กลับขึ้นมานะคะเป็นบวกได้เล็กๆแต่ว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยเริ่มมีแรงขายแล้วนะคะวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะที่มีการประกาศขึ้นภาษีระหว่างกันโดยสหรัฐอเมริกานี่มีผลไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาส่วนจีนเนี่ยจะมีผลในวันที่สิบกุมภาพันธ์นะคะประเด็นดังกล่าวยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลทำให้นักลงทุนเข้าถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำค่ะเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียนั้นพุ่งทะยานขึ้นไปทดสอบที่ระดับ สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งนะคะเรียกว่าพอเริ่มต้นตั้งแต่ปลายมกราคมเป็นต้นมาจนถึงกุมภาพันธ์ตอนนี้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนักลงทุนเข้าถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะมั่นใจนักเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจส่วนทางด้านของอัตราแลกเปลี่ยนค่ะค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะช่วงนี้มีจังหวะของการอ่อนค่าในขณะเดียวกันนะคะทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทบ้านเราค่ะวันนี้เปิดตลาดมาในระดับแข็งค่าที่ระดับ สามสิบสามบาทหกสิบแปด สตางค์โดยประมาณนะคะส่วนแนวโน้มของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกช่วงนี้ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ โอเปก พลัส ยังคงเดินหน้านะคะยึดในการปรับลดกำลังการผลิตเพื่อที่จะเดินหน้าในการพยุงราคาน้ำมันเวสเทสซัสล่าสุดค่ะยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ส่วนเบรนท์ยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะแนวโน้มการลงทุนของตลาดหุ้นไทยวางแผนอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณภราดร เตียรณปราโมทย์ค่ะผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะสวัสดีค่ะคุณบาสค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ร่วงลงไปหนักฟื้นกลับมาแล้วก็แผ่วอีกแล้วนะครับภาพของตลาดหุ้นไทยเนี่ยโอกาสที่จะฟื้นกลับไปเยอะๆนี่ดูจะค่อนข้างยากอยู่นะฮะมองยังไงบ้าง
ครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับถ้าวันนี้ก็ให้กรอบสัก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับจนถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดนะครับแต่เชื่อว่าแรงลงน่าจะเริ่มเบาๆแล้วค่อยทยอยฟื้นขึ้นนะครับประเด็นมีสองเรื่องหลักๆนะครับวันนี้ที่กดดันตลาดเรื่องแรกก็คือประเด็นของหุ้นเดลต้านะครับจะเห็นว่าวันนี้ถ้าหักลบเดลต้าออกไปจริงแล้วเซ็ตบวกหน่อยหนึ่งเพราะว่าตลาดอยู่ในช่วงการพิจารณานะครับให้ ในดัชนีเซ็ตห้าสิบหรือว่าเซ็ตร้อยเนี่ยถูก cap เพดานไว้ที่หุ้นตัวหนึ่งไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นเดลต้าเขาเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับในในในสัดส่วนของดัชนีดังนั้นก็เลยทำให้ถ้าเกิดมีการปรับใช้ดัชนีขึ้นมาเนี่ยเดลต้าก็จะถูกขายทำกำไรลงมานะครับหรือว่ามี weight น้อยลงไปกระจายที่ตัวอื่นแทนก็เลยเป็นภาพหนึ่งที่กดดันหุ้นเดลต้าในวันนี้นะครับเชื่อว่าตลาดน่าจะมีการบังคับใช้ช่วงนี้อยู่ในช่วง hearing น่าจะบังคับใช้สักกลางๆปีนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะครับทางด้านของคุณบอยคุณแพนพูดไปแล้วล่ะนะครับทางด้านของจีนที่มีการตอบโต้ของฝั่งสหรัฐนะครับถ้ามาวิเคราะห์กันเนี่ยเมื่อวานจีนเนี่ยตอบโต้สหรัฐด้วยการขึ้นภาษี แปดสิบ รายการ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นพวกเอ่อ product ที่นำไปทำพวก tech ต่างๆเลยนะครับมีการขึ้นบัญชีดำ Google ด้วยแต่ถ้าเอามูลค่ามัดรวมกันเนี่ย
อืม
มันเบาบางมากเลยนะครับ
ครับ
มันแค่ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านเหรียญนะครับ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านเหรียญแต่ขณะที่ทางด้านของสหรัฐตั้งกำแพงกับจีนเนี่ยอันเนี้ย ห้าจุดสองห้า แสนล้านเหรียญโอ้โห
อืม
จีนนี่ตอบโต้เบาหวิวเลย
อา
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทางด้านของเราเขาอาจจะรอวันที่สิบก็ได้
ครับ
ว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนนะแล้ววันที่สิบคุณจะขึ้นจริงไหมแต่ถ้าเกิดตอบโต้เบาอย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะที่จะเห็นการเจรจากันระหว่างจีนกับสหรัฐในช่วงนี้จนถึงวันที่สิบนะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับอีกขยักหนึ่งทางด้านของตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราเหมือนโดน
ค่ะ
ผีหลอกเลยตอนนี้กำลังหลอกหลอนกันอยู่นะครับในเรื่องสำหรับประเด็นนี้เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราไปดูกันนะครับตลอดสามเดือนผ่านมาที่คุณทรัมป์ได้รับตำแหน่งเข้ามาเนี่ย
ครับ
คนที่โดนคุณทรัมป์เพ่งเล็งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เม็กซิโกแคนาดาหรือว่าจีนหุ้นบวกหมดสาม
อืม อืม
ค่ะ
เดือนนี้หุ้นบวกหมดแต่เราโดนกระสุนปลอมนะคนนั้นโดนกระสุนจริงเข้าไป
เราไม่ค่อยเกี่ยวกับเขาเท่าไหร่
ก็
ตอนนี้ยังไม่ถึงคิวเรานะแต่เราตายก่อนเลย
แต่เหมือนเราตายเลยนะ
ใช่ใช่เราเราโดนกระสุนปลอมยิงเข้าไปนี่อันนี้เราลบไปสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วเขาเขาไม่ลบกันนะครับเขาไม่ลบกันเราก็
ค่ะ เออ
กลัวไปก่อนนะกลัวไปก่อนดังนั้นดังนั้นเลยเนี่ยถามถ้าถามคำถามถัดมาหนึ่งเรายังไม่โดนเขายิงใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
คราวนี้เราจะโดนไหมนะครับถ้าเกิดเราดูกันนะสัดส่วนอ่ะสี่ประเทศที่พูดถึงเนี่ยทุกๆประเทศเนี่ยไม่ว่าเป็นยุโรปเม็กซิโกแคนาดาจีนเนี่ยส่วนใหญ่มีสัดส่วนที่สหรัฐนำเข้าเกิน
อืม ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้านเราอ่ะเออสัดสหรัฐเนี่ยนำเข้าบ้านเราไปแค่
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เองเขายังไม่น่าทำอะไรเราหรอกมั้งในช่วงนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้
เออเออ
เขาก็ยังเลื่อนๆไปเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นแคนาดาหรือว่าเม็กซิโกดังนั้นผมว่าไทยยังไม่น่าใช่เป้าหมายหลักของสหรัฐในช่วงนี้
ครับ อืม
นะครับดังนั้นทั้งสองส่วนส่วนแรกจีนตอบโต้เบาน่าจะรอการเจรจาส่วนไทยเป็นผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบมากนักเชื่อว่าน่าจะอีกพักหนึ่งอ่ะอีกสักปีหนึ่งก็เป็นไปได้ดังนั้น
ค่ะ
ครับ
การที่ไทย overreact มาเยอะๆแบบนี้เชื่อว่ามีโอกาสที่ทรงๆแล้วก็ rebound ขึ้นมาได้ครับ
ค่ะคุณบาสคะแต่ว่านักลงทุนส่วนหนึ่งที่กล้าในเวลาที่โอนคนอื่นกลัวเนี่ย
อืม
ก็ตุยไปบ้างแล้วนะคะเราแนะนำการลงทุนยังไงบ้างคะ
ใช่ผมก็เข้าใจได้เลยนะอาจ
อือฮึ
ครับ
จะเป็นการสร้างเออถ้าเกิดคุณมีอยู่นะผมก็ยังไม่อยากให้ขายหรือว่าถ้าพอมีเม็ดเงินเนี่ยเงินสดที่เก็บอยู่บางส่วนน่ะแอบทยอยเข้ามาซื้อเพิ่มก็ได้นะครับหุ้นไทยค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับถูกมากๆแล้วประเด็นที่เล่าให้ฟังเนี่ยเรายังไม่โดนกระทบเลยเราเล่นกลัวไปก่อนเขาเยอะแล้วยกตัวอย่างอันหนึ่งละกันปี
เออ ครับ อืม
สองพันสิบแปด เนี่ยของเราในโดนกระทบเนี่ยเออหุ้นลงสิบเซนต์อันเนี้ยแค่เดือนนี้เดือนเดียวก็ลงไปสิบเซนแล้วนะครับและปี
ครับ
สองพันสิบแปด จริงๆรายได้เราไม่ลดด้วยนะครับในการเรื่องของ
อืม
trade war ก็ตอนนี้เรายังไม่โดนเลยนะครับแต่ต่อให้โดนก็ยังจะ
ครับ
ไม่เยอะนะครับดังนั้นก็เชื่อว่าถ้าใครมีเงินสดก็ กลับเข้ามาทยอยซื้อบ้างก็ยังดีครับ
อ่าแต่ที่มันลงเยอะอย่างเงี้ยแปลว่ามันมีเรื่องอะไรภายในที่เรายังไม่รู้อีกหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
ครับนี่นี่ส่วนนี้มันน่าจะส่วนตัวมองว่าเป็นความเชื่อมั่นนะครับเพราะเราก็โดนกระแสต่างๆเข้ามากระทบ
ครับ
แต่การที่เราโดนกระแสต่างๆเข้ามากระทบแบบเราต้องมีหลักยึดโดยการมายึดถือในมุมของ valuation เนี่ยต้องบอกว่าหุ้นไทยค่อนข้างที่จะถูก
ครับ
ถูกมากๆเลยผมว่าไม่หามุมไหนอ่ะ พี อี พี บี วี Dividend Yield Price per sale ทุกอย่างเนี่ยต่ำกว่าระดับปกติมากและเป็นระดับเท่ากับวิกฤตทั้งนั้นเลยขณะที่เรายังไม่เจอวิกฤตเลยนะครับผมว่าอย่างน้อยถ้าคิดใน logic นี้ว่ายังไม่เจอวิกฤตอ่ะก็ยังเป็นอะไรที่น่าสะสมอยู่ครับ
ครับ
จังหวะสะสมค่ะ ขอหุ้นเอาไว้ศึกษาหน่อยค่ะ
สำหรับหุ้นนะครับถ้าแนะนำนะครับก็คนคนก็ยังแหยงๆกับคุณทรัมป์มันอยู่นะผมว่าเออน่าจะเห็นกระแสเรื่องของการคิดจะปรับลดดอกเบี้ยในฝั่งของสหรัฐเข้ามามากขึ้นนะครับผมว่าหุ้นไฟแนนซ์นะครับที่ได้เรื่อง bond yield ที่จะขยับลงเนี่ยน่าจะได้กระแสแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณทรัมป์ด้วยนะครับก็แนะนำเป็น เอ็ม ที ซี ตัวแรกนะครับตัวที่สองให้ศึกษาเพิ่มนะครับลองไปดูความถูกเลือกเป็น เอ พี
ครับ
เอ พี มี Price per book ศูนย์จุดหก Dividend Yield เกิน แปดเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดเราเอายกเลิกกิจการนะครับก็คือเอา
อืม
asset ลบ current asset ลบ total liability เขาจะได้ประมาณ สิบ บาทกว่า
ครับ
สูงกว่าราคาหุ้นปัจจุบันอีกคือขายทิ้งไปก็ยังได้เยอะแยะเลยนะครับก็ให้ไปศึกษาเพิ่มสำหรับ
อืม
เอ พี นะครับตัวถัดมาท่องเที่ยวผมว่าโอเคนะครับก็เลือกเป็นเซ็นเทลเพราะว่าตัวเลขท่องเที่ยวเนี่ยแม้ว่าจีนยังไม่ค่อยเข้ามาแต่ตัวเลขท่องเที่ยวตอนนี้เดือนมกราคมสูงกว่าตอนก่อนโควิดแล้วราคาหุ้นต่ำกว่าตอนก่อนโควิดเยอะมากนะครับก็ให้เป็นสามตัวนี้ครับ
โอเคได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณภราดรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ลุ้นกันให้มันฟื้นจริงๆจังๆสักทีนะฮะหลายคนบอกว่าเรากล้ามานานแล้วกล้ามาหลายรอบแล้วครับอย่างที่คุณแพนบอกนะครับคนที่กล้าตั้งแต่แรกเนี่ย ตอนนี้เจ็บหนักอยู่แล้วนั่งอยู่นอนอยู่ใน
ด่านหน้าไปแล้ว
ไอ ซี ยู อยู่นะฮะอ่ะโอเคไปดูที่หุ้นแนะนำประจำวันนะครับ
ค่ะ เออ
ซี จี เอส International นะครับแนะนำ เอส ซี บี แล้วก็ปิ่นนะครับ
กสิกรไทยค่ะ มองไปที่กอล์ฟแล้วก็บลูบิกค่ะ
ฟิลิปเลือก K-Bank ดับเบิลยู เอช เอ นะครับแล้วก็ บี วาย ดี คอม แปดสิบ นะครับ
ทางด้านของฟินันเซียไซรัสให้ไว้ที่ บี ที จี ค่ะ
เอ่อพายครับเลือกตัวเครดิตกับ ซี พี เอ็น ครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
เส้นทางความฝันของเราอาจ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉม
สนับสนุนโดย
เอส ซี บี Digital Bank with Human Touch เข้าถึงใจเข้าถึงคุณ
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องประกันชีวิต ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไป จากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับมาติดตามรายการต่อครับมีประเด็นเศรษฐกิจหลายเรื่องนะครับมาอยากฝากคุณผู้ชมกันมาดูเรื่องของคณะรัฐมนตรีก่อนเมื่อวานนี้หลายท่านอาจจะได้ยินข่าวมาบ้างนะครับว่าคณะรัฐมนตรีผ่านร่างที่จะยกระดับให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินนะครับเป็น Financial Hub ของภูมิภาคมาดูรายละเอียดกันครับคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบหลักการร่างพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินหรือ Financial Hub นะครับเพื่อผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการประกอบธุรกิจการเงินเพื่อเป็นผู้เล่นสำคัญทางเศรษฐกิจบนเวทีโลกพร้อมกับจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินให้เป็นหน่วยงานบริการแบบเบ็ดเสร็จนะครับทำหน้าที่กำหนดคุณสมบัติของผู้ประกอบธุรกิจกลไกการขออนุญาตกำหนดสิทธิประโยชน์เพื่อจูงใจนักลงทุนรวมไปถึงแนวทางการกำกับดูแลครอบคลุมแปดธุรกิจครับก็จะมีตั้งแต่ธุรกิจธนาคารพาณิชย์ธุรกิจบริการการชำระเงินธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจสัญญาซื้อขายล่วงหน้าธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลธุรกิจประกันภัยธุรกิจนายหน้าประกันภัยต่อ ธุรกิจทางการเงินหรือธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งหมดเป็นแปดประเภทด้วยกันและจะนำไปสู่การสร้างโอกาสของไทยทั้งในด้านพัฒนาระบบการเงินและนวัตกรรมทางการเงินพัฒนาทักษะแรงงานไทยสร้างโอกาสการจ้างงานและรายได้สูง สี่ ก็คือเพิ่มโอกาสทางธุรกิจแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะฮะ
เป็นนโยบายนะคะในการที่จะเดินหน้าให้ประเทศไทยนั้นมีโอกาสดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็พัฒนาทักษะแรงงานไทยด้วยนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการส่งออกกันบ้างค่ะ ปีที่ผ่านมานะคะ การส่งออกของไทยนั้น สามารถสร้างสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในแง่ของการเติบโตนะคะ ที่ปรับตัวดีกว่าเป้าหมาย ในขณะที่มูลค่าก็สามารถเติบโตได้มากกว่าที่คาดการณ์และก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยนะคะ มาในปีนี้ค่ะในภาคฝั่งของภาคเอกชนเองระบุบอกว่าแนวโน้มการส่งออกของไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้สดใสเท่าเดิมนะคะ ประเมินว่ายังมีภัยความท้าทาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของนโยบายการค้าของคุณโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามประเมินว่าในช่วงไตรมาสแรกนั้นมีโอกาสเติบโตได้ในระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นมุมมองที่ สะท้อนออกมาจากคุณชัยชาญเจริญสุขค่ะ ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย คาดการแนวโน้มการส่งออกของไทยในช่วงไตรมาสแรกปีนี้ น่าจะขยายตัวได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเฉลี่ยเดือนละ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ทั้งปีค่ะมีโอกาสขยายตัวได้ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ หรือมีมูลค่า สามจุดศูนย์ห้า แสนล้านดอลลาร์ ปัจจัยเสี่ยงที่ยังต้องติดตามและก็จับตาอย่างใกล้ชิดนะคะ หนึ่ง นโยบายการค้าของสหรัฐ สอง ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังไม่มีข้อยุติ ทั้งสงครามยูเครนและก็ปัญหาในตะวันออกกลางสาม ค่าเงินบาทที่ผันผวนค่ะ สี่ ปัจจัยเฝ้าระวังในด้านการขนส่งสินค้าทางทะเลค่าระวังเรือนะคะ และก็การเดินทางต่างๆห้า ประเด็นค่ะ เรื่องของการมองต้นทุนพลังงาน ค่าแรง และก็ต้นทุนการเงินด้วย ล่าสุดนะคะ ทางด้านของภาคเอกชนนั้นระบุบอกว่าเตรียมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นำคณะกลับจากการเดินทางเยือนสหรัฐ เพื่อประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากนโยบายของ Trump สองจุดศูนย์ ค่ะ
อืม มีหลายประเด็นเลยนะครับ แล้วก็หลายค่ายมองการส่งออกปีนี้ท้าทายมากและอาจจะไม่มีการเติบโตเลยก็เป็นไปได้นะครับ บางค่ายก็จะมองค่อนข้างระมัดระวังถึงขนาดนั้นเลยนะฮะมาดูต่อที่การท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ ต่างชาติเดือนมกราคมเข้ามาท่องเที่ยวไทยแล้วประมาณ สี่ ล้านคนนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนก็มีการเดินทางเข้ามาเยอะเป็นพิเศษครับ คุณสรวงศ์เทียนทองนะครับรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาครับเปิดเผยภาพรวมการท่องเที่ยวประเทศไทยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีนี้ถึงสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเข้ามาแล้ว สามล้านเก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คนสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าสิบ ล้านบาทโดยนักท่องเที่ยวที่มาสูงสุดห้าอันดับแรกอันดับหนึ่งเป็นจีนนะครับเข้ามาเยอะเลยนะฮะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น กว่าคนนะฮะมาเลเซียเข้ามา สี่แสนแปดหมื่นสองพัน คนรัสเซียเข้ามา สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คนเกาหลีใต้นี่ก็มาเยอะครับ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับแล้วก็อินเดียนะครับหลายคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนก็เจอแต่อินเดียนะครับอินเดียนี่ก็เข้ามาสักเกือบเกือบ สองแสน คนด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนสถานการณ์ท่องเที่ยวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นครับ เจ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ จากการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะใกล้นะครับที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนรวมถึงมีมาตรการสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยมาตรการด้านวีซ่าของรัฐบาลแล้วก็มองว่าสัปดาห์นี้นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาน่าจะทรงตัวได้ครับ
เป็นมุมมองการท่องเที่ยวที่นำมาฝากกันนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลายท่านอาจจะมองหางานเสริมนะคะ อยากจะสร้างรายได้ทางออนไลน์ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แต่ปรากฏว่าล่าสุดค่ะทางด้านของมิจฉาชีพก็ใช้ช่องทางนี้มาหลอกลวงคุณผู้ชมด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นจึงนำเอาการเตือนภัยในวันนี้ค่ะ เพื่อนเตือนภัยโดยธนาคารกรุงเทพมาฝากกันค่ะ
เพื่อนเตือนภัยการเงินโดยธนาคารกรุงเทพ คุณกำลังมองหางานแบบนี้อยู่ใช่ไหม ให้ค่าคอมมิชชั่นสูง ทำงานได้จากบ้าน ใช้เพียงสมาร์ทโฟนก็สร้างเงินได้ อ้างแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ เช่น TikTok YouTube Lazada สร้างเงินจากการกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มยอดวิว หรือแกล้งรับออเดอร์ทำสต็อกสินค้า แต่สุดท้ายกลับเชิดเอาเงินที่เรียกเก็บก่อนหน้า โดยอ้างว่าเป็นเงินค้ำประกันหนีไป หากคุณตกอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้ให้รีบดำเนินการดังนี้ ตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลทางการเงินเด็ดขาด ไม่โอนเงินให้บุคคลแปลกหน้า แจ้งความเพื่อนำไปสู่การจับกุมเหล่ามิจฉาชีพออนไลน์นี้ต่อไป รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมมิจฉาชีพเหล่านี้ก่อนสูญเงิน ด้วยความห่วงใยจากธนาคารกรุงเทพ เปิดศูนย์รับแจ้งเหตุเพื่อผู้ประสบภัยทางการเงินที่ได้รับผลกระทบจากมิจฉาชีพ ต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่โทร หนึ่งสามสามสาม หรือ ศูนย์สอง หกสี่ห้า ห้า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  กดดอกจันสามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วารสารการเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่นี่ที่เดียว
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ คุณทรัมป์เนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งไม่กี่วันเท่านั้นเองนะฮะสร้างความปั่นป่วนผันผวนให้กับตลาดการลงทุนทั่วโลกค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ แต่อย่างไรก็ตามความผันผวนเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับโอกาสของการลงทุนด้วยเช่นกันนะครับเป็นแต่ว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็มีข้อมูลที่มากเพียงพอที่จะเลือกสินทรัพย์ที่น่าสนใจ แล้วก็ในจังหวะที่เหมาะสมได้นะครับเดี๋ยวไปคุยเรื่องนี้กันกับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนของบลจ.ทาลิสนะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณประภาสคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณบอยเกริ่นเอาไว้เลยว่าความผันผวนเนี่ยนะคะเผชิญมาในทุกๆวันเลยนะคะ <laughs> มีจังหวะของการเคลื่อนไหวในหลายสินทรัพย์นะคะ ที่มีทั้งบวกแล้วก็ลบ มุมมองต่อ America First นะคะของคุณโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้คุณประภาสมองยังไงบ้างคะ
ก็น่าจะเหมือนเหมือนกับตอนทรัมป์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในช่วงก่อนปี สองพันยี่สิบ ที่ทรัมป์อยู่ สี่ ปีเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าในช่วงปีแรกๆเนี่ยนะครับ ความผันผวนของตลาดทุนเนี่ยจะค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็ปีที่สองเนี่ยก็จะออกอาการนะโดยเลยจะจะ ถ้าเข้าไปดูตัวเลขใน สี่ ปีของที่ทรัมป์อยู่ในตำแหน่งเนี่ยในปีแรกก็ผลตอบแทนของหุ้นสหรัฐอเมริกาก็เป็นบวกนะครับในปีที่สองก็ติดลบนิดหน่อยในปีที่สามปีที่สี่เนี่ยก็เป็นบวกค่อนข้างมากนะครับดังนั้นผมคิดว่า มาตรการที่คุณทรัมป์พยายามจะออกมาเนี่ยก็เพื่อผลประโยชน์อเมริกานี่นี่คือสิ่งที่ชัดเจนดังนั้นผมคิดว่าโลกทั้งโลกก็คงต้องรับแรงกระแทกตรงนี้พอสมควรครับ
อืมครับ อย่างไรก็ตามหลายคนก็มองนะครับว่าเป้าหมายสุดท้ายที่คุณทรัมป์ต้องการก็คือบอกเรื่องของภาษีเอาไว้ก่อนแต่สุดท้ายอยากจะเจรจา ถ้าผลลัพธ์ออกมาแบบนี้มีการเจรจาเกิดขึ้นจริงเนี่ยเรื่องของการลงทุนจะยังคงน่าสนใจได้ได้มากกว่านี้ปัจจุบันนี้ไหมฮะ
ก็ยังน่าสนใจได้ครับเพราะว่าผมคิดว่าเทคนิคการเจรจาเนี่ยก็คงคงเป็นอะไรที่ที่ทำใช้อย่างแน่นอนนะครับ จากการที่ ถอนการขึ้นภาษีของแคนาดาและเม็กซิโกนี่ก็ชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าเขาขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างมากสำหรับทั้งประเทศคู่ค้าและตัวเขาเองนะครับเลยผมคิดว่าในแง่ของการที่ถอนเนี่ยก็คงเป็นเทคนิคดังนั้นเราจะได้เห็นกลยุทธ์ต่างๆเหล่านี้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศต่างๆรวมถึงทั้งประเทศไทยด้วยในอนาคตที่เราอาจจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้ยังมาไม่ถึงเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ในจังหวะของความผันผวนหลายคนบอกว่ามองแต่ปัจจัยลบนะคะ มันพอมีปัจจัยบวกเหลืออยู่บ้างไหมคะ แล้วมันส่งเสริมการลงทุนในสินทรัพย์ไหนบ้างคะ
ครับผมคิดว่าในแง่ของปัจจัยบวกเนี่ยก็อาจจะมีนะครับเพียงแต่ว่าอาจอาจจะน้อยหน่อยนะครับ ถ้าสำหรับประเทศไทยแล้วผมคิดว่าการที่เราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการลงทุนในหุ้นที่เป็นลักษณะเป็นธีมของของ global หรือสิ่งที่ทรัมป์เขาโฟกัสอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงสักหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะโฟกัสในหุ้นที่เป็นกลุ่มที่โฟกัสในเรื่องของ domestic หรือจุดแข็งของเราจริงๆแล้วก็เป็นแบบพื้นที่หรือธุรกิจที่ในแง่ของทรัมป์เองเนี่ยอาจจะมาเล่นไม่ได้อย่างเช่นธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับหรือเกี่ยวกับในเรื่องของ medical hub อย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่อาจ สงครามการค้าอาจจะเกิดขึ้นได้ยากและมากระทบในในธุรกิจสองธุรกิจนี้ได้ยากนะครับสำหรับถ้าในแง่ของตัวสินทรัพย์แล้วเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าทองคำก็คงได้ประโยชน์จากความไม่แน่นอนนะครับ ผมคิดว่าหุ้น ที่จ่ายเงินปันผลสูง นะครับก็น่าจะเป็นที่ปลอดภัยนะครับในในแง่ของความไม่แน่นอนจากนโยบายต่างๆที่ทรัมป์จะ เอามาใช้นะครับแล้วก็รวมถึงทั้งในเรื่องของถ้า เป็นเป็นตัว index ก็อาจจะเป็นตัว volatility index นะครับก็คืออาจจะลงทุนในในในตัวนี้ได้เพราะว่าความผันผวนของตลาดเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันครับ
อืมครับทุกวันนี้ผมว่านักลงทุนก็มีโอกาสในการลงทุนกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าให้พี่ประภาสลองจัดพอร์ตเนี่ยเราควรจะมองยังไงบ้างหุ้นอเมริกายังคงน่าสนใจไหมหรือว่าควรจะมีสัดส่วนของพอร์ตเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมคิดว่าการจัดพอร์ตใน เงินสดเนี่ยก็อาจจำเป็นจะต้องค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับ ยี่สิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของพอร์ตนะครับแล้วก็อาจจะจัดอยู่ในตราสารหนี้ในสัดส่วนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทรัมป์เองเนี่ยนโยบายที่เขามีมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนในตราสารหนี้ก็น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับที่เหลืออีกสักประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะอยู่ในหุ้นโดยเฉพาะยิ่งอาจจะอยู่ในหุ้นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นโฟกัสในหุ้นโดยทั่วไปหรือหุ้นที่อาจจะโฟกัสในธุรกิจพวกพวกไฮเทคนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ จะได้ให้คุณผู้ชมนำไปปรับใช้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ประภาสนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นมุมมองด้านการลงทุนที่อาจจะต้องปรับลดในเรื่องของความเสี่ยงพอร์ตการลงทุนลงมานะครับและอาจจะถือสินทรัพย์ในรูปเงินสดให้เยอะหน่อย แล้วก็รอหาจังหวะในการเข้าไปลงทุนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวมาติดตามรายการของเรากันใหม่ วันนี้เวลาหมดแล้วลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลกด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนา